สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับผมสวัสดีเช้าวันจันทร์ประจำวันที่ห้านะครับวันนี้จะเป็นในส่วนของอัปเดต นะครับของคู่ดาวโจนส์นั่นเอง เนาะ ในส่วนของ Time Frame Day ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวันศุกร์ก็ โบบะกันพอสมควรนะครับผมในกรอบของราคานะครับตอนนี้ ที่มองอยู่นะฮะแนวรับเนี่ยจะมีการทดสอบไปก็คือ สามสาม แปดเก้าสาม นะฮะ ในส่วนของแนวต้านมีการสร้างไฮไว้ใหม่นะครับเป็นไฮที่ สามสี่หกหกแปด อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกรอบ นะกรอบค่อนข้างกว้างนะครับผมไปดูในส่วนของ เอช โฟร์ นะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นมาจอในส่วนของ supply นะในกรอบนี้นะครับผมรวมถึงโซนไส้ด้วยนะฮะแบ่งเป็นสองโซนโซนไส้หนึ่งกรอบนะครับแล้วก็ โซน supply อีกหนึ่งกรอบเนาะอ่า ประมาณนี้นะครับซึ่งในโซนนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้ Fibo ในการวัดคุณภาพโซนเข้ามาเกี่ยวนะครับผม เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นมาทดสอบ นะครับทะลุของโซน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะ อ่า ถ้าหากว่ามุมมองนะครับมองฝั่ง sell นะครับราคา มองว่า ตั้งแต่โซนของ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาจะสวยที่สุดนะครับของฝั่ง sell แล้วก็มี เอส แอล อยู่ที่บริเวณ high เดิมของเขา นะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ราคา สามสี่ห้าศูนย์สาม นะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งอีกราคาหนึ่งก็อยู่ประมาณ สามสี่ห้า เจ็ดเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ supply หรือว่าราคาของแนวต้านนั่นเองกรอบแดงด้านบนนะครับ ไปดูในส่วนของแนวรับกันบ้างนะครับในส่วนของแนวรับ เรามาเช็คคุณภาพโซนกันก่อนนะครับ <coughs> ในส่วนของแนวรับนะครับเราก็จะเห็น ราคานะครับที่ลงมาทดสอบในโซนของ หกสิบสองถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีการทดสอบไปแล้วดังนั้นเนี่ย เราจะไม่ใช้นะครับผมเราจะใช้อีกทีก็คือโซนของราคา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับก็คืออยู่ที่ สามสามแปดศูนย์ศูนย์ นะครับผมไล่มาตามลำดับนะครับ สามสามหก เก้าหก และ ราคาสุดท้ายนะครับผมก็อยู่ที่โซนประมาณ สามห้า สามสามห้าเจ็ด หก อืม ฝั่งของ ฝั่งขาบายนะครับฝั่งของขาบายก็ให้โฟกัสราคา ในโซนประมาณนี้กรอบแดงด้านล่างนะครับแนวต้านอยู่ด้านบน เนาะ วันจันทร์นี้ก็ อาจจะต้องดูลาดเลากันไปก่อน เพราะว่า รอให้ตลาดเคลียร์ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับผมแล้วก็สร้าง pattern ที่ชัดเจนอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้ยังไม่หลุด ภาพใหญ่ภาพใหญ่ ๆ เลยเนี่ยเขายังคงเป็นโมเมนตัมของ up trend ละกันนะครับ ถ้าใครเล่นตามกลยุทธ์ ของโมเมนตัม up trend ก็คือแนวรับรอ buy อย่างเดียว นะครับ ส่วนใครขาซิ่งอยากเล่นฝั่ง sell นะฮะเราก็มีกรอบราคาให้ด้านบน นะครับผม แต่ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทางโค้ชจะแจ้งให้ทราบอีกที นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัปเดตของคู่สกุล DJI หรือดาวโจนส์นั่นเอง ขอบคุณครับ